ส้มแข้ว <laughs> ส้มแข้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับบ่าววันมาแล้วครับ เอาครับวันนี้มื้อนี้ก็ได้น้ำแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับตำป่าครับพี่น้องถาดยักษ์บึ้มๆกันไปเลยครับผมเครื่องแน่นครับผมจี๊ดจ๊าดจัดจ้านนะครับผมเปรี้ยวหวานครับรสชาติมันมื้อนี้ครับผม เครื่องนี่แน่นอีหลีพี่น้องเบิ่งนี่นี่กากหมูนี่ซั่วใส่ครับผมกากหมูติดมันหน่อไม้ครับเป็นหน่อไม้ดองนี่นะครับพี่น้องนะแล้วก็มีเป็นหัวหอยหอยนี่เป็นหอยเชอรี่ แม่ค้าว่ามื้อนี้กรอบดีขนาดบ่เหนียวปานใดครับผมปูดองพี่น้องนี่ขาดบ่ได้ครับผม ส้มผักมากินกับทางนี้นะครับพี่น้องส้มผักผักกับนี้เป็นกาดกรอบดอกกระเจียวครับแล้วก็มีกากหมูติดมันตัวนี้ขาดบ่ได้ครับนี่ที่เด็ดข้าวเหนียวทางนี้นะครับพี่น้องนะเอ้าบ่เว้าหลายยายห่างครับก่อนอื่นก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววันนั้นด้วยนะครับพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามบ่าววันขอขอบคุณหลายๆครับผมเข้ามาเป็นกำลังแรงใจหลายๆเด้อพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้องแดดมันร้อนครับผมคิดอยากตำป่าตำดงนี่แหละครับ จัดซะครับ ถาดบักใหญ่ครับป๊าดเลาตำให้คักตำให้สะใจขนาดเบิ่งเมียงครับ วันนี้ขออนุญาตสดเลยเด้อครับ อื้อฮือ บักเอ๊อะบ่ครับ นี่แหม บักเอ้อบ่แม่นบักเขือคืนบ่บักเขือคืนอิหยังอะ บ่คืนปานใดแต่หั้นกินแซ่บกรอบ สดใสเด้อครับมาครับพี่น้องมาๆๆ อื้อฮือ อื้อฮือ ถึกน้ำตำแล้วบ่กรอบปานใด ต้องตัวนี้ครับ โอ้ คักขนาดครับ ถาดบักใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย แม่ค้าจัดให้ครกบักใหญ่เลยครับ สะใจขนาด อื้อหือ ปูดอง ขออนุญาตด้วยครับพี่น้องเด้อ หอยเชอรี่ เน้นๆครับ อื้อหือ กินได้3คนครับถาดนี้ ถาดใหญ่ครับ ส้มผักกับอันนี้ก็เข้ากันดีขนาดว่าครับเนาะ กับตำป่าเนี่ย ปูดองครับ มาเลยครับพี่น้อง คักขนาดครับพี่น้องแซ่บครับ เข้ากันครับกับกากหมู เป็นบ่ซื่นบ่ส่วงพี่น้อง จัดซะ ซื่นบักกอก บัดนี้ครับ สาวใส่ครับ ฟินขนาดครับ โอ้ คักขนาด ข้าวเหนียวก็มีเด้ครับพี่น้อง เครื่องแน่นขนาดครับ บาดโธ่ สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย ฟินคักขนาด ถาดบักใหญ่ เครื่องแน่นๆ ครับ ซื่นบักกอกมานี่ครับ เอ้า พี่น้องเบิ่งแล้วจัดนะครับ แซ่บขนาดครับ ตำป่าครับผม โหย คักแน่ครับผม เอ้า จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้บ่าววันนำแน่นะครับ โอ้ พี่น้องผู้เข้ามารับชม เข้ามาติดตามบ่าววันก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับผม ฝากพี่ฝากน้องให้นะครับผม เอ้า มื้อนี้บ่าววันสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ